ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะคะแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลางท่านเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่ทหารชุดลาดตระเวนสังกัดกองกำลังสุรานารีเหยียบกับระเบิด3นาย เหตุการณ์ที่ไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยไล่เลียงแบบนี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวาน
อืม ครับ
และทหารทั้ง3นายก็ถูกนำตัวส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยลำเลียงด้วยเฮลิคอปเตอร์เบล 212 เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างที่ทหารทั้ง3นายออกลาดตระเวนไปเหยียบกับระเบิดที่เนิน 481 ล่าสุดทหารทั้ง3นายของเราอาการปลอดภัยแล้วนะคะอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ประกอบด้วย10 เอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์ท่านนี้มีอาการฟกช้ำที่บริเวณหน้าอกและบาดเจ็บจากการถูกระเบิด
อืม
สามารถช่วยเหลือตนเองได้แต่ขณะนี้ก็ยังมีอาการวิงเวียนอยู่เล็กน้อย ท่านต่อมาพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มค่ะช่วยเหลือตนเองได้มีอาการเจ็บหน้าอกแต่ว่าตอนแรกเนี่ยหนักตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือพลทหารธนพัฒน์หุยวันได้รับการผ่าตัดขาซ้ายตั้งแต่บริเวณใต้เข่า
อืม ครับ
ทั้ง3นายยืนยันว่าปลอดภัยและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะนี่วันนี้แม่ทัพภาคที่2ก็ไปเยี่ยมนะคะ กำลังพลที่ออกปฏิบัติหน้าที่จริงๆมีทั้งหมด14นายค่ะประกอบด้วยทหารพราน2นายชุด
ครับ
RDF อีก6ทหารช่างอีก6โดยชุดลาดตระเวนได้เดินทางจากฐานมรกตจนถึงพิกัด WA 220861 แล้วก็มีกำลังพล3นายที่ไปเหยียบกับระเบิด ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวอันนี้ข้อมูลยืนยันนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ระเบิดที่ไปเหยียบเป็นระเบิดตกค้างในพื้นที่สู้รบเดิม ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะระเบิดตกค้างในพื้นที่สู้รบเดิม ทางชุดลาดตระเวนหลังจากที่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บ3นายก็เลยวิทยุขอกำลังหน่วยแพทย์เข้าปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อย่างใกล้ชิดค่ะเอาใจช่วยให้กำลังพลทั้ง3นายหายป่วยโดยเร็ววันนะคะ
อืม ครับคือจริงๆเนี่ยเราก็พอทราบข่าวตรงนี้อยู่นะว่าในพื้นที่ที่ทหารลาดตระเวนตรงชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะมีบางจุดนะฮะที่ยังมีกับระเบิดเก่าเนี่ยที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้การลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ทหารเราเนี่ยปลอดภัยกันตลอดเลย
ค่ะ
นะฮะจนมาถึงกระทั่งเมื่อวานเนี่ยแหละฮะที่มีไปเหยียบกับระเบิดเก่าเข้านะครับก็ส่งกำลังใจให้กับทหารทุกนายเลยถึงแม้ว่าการสู้รบยังไม่เกิดแต่เหตุการณ์เนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทหารปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสี่ยงแล้วก็ต้องกล้าหาญอดทนจริงๆอืม
แต่ดูจากภาพเนี่ยกำลังใจดีมากๆแล้วก็รู้สึกตัวดีนะคะ
ใช่ใช่ ครับ